สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผมนี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ตรงนี้ตรงหน้า ฟังทางหาเป็นปลูกข้าวโพดกันนะครับ ปลูกข้าวโพด นี่ครับผม อากาศตอนเช้าๆ หน้าแล้งก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ ก็มื้อนี้ผม ผมดัก ดักมองแล้วว่าดักด่างไว้นะครับ ไว้สระ ลองเบิ่งครับว่ามันสิมีปลาอย่างเนี่ยอยู่ในสระ ที่ติดมอง ปลานิ่นมีแน่นอนแหละครับแต่ว่าปลาอื่น มันสิถือบ่ จริงๆปล่อยไว้ก็เกือบคู่ปลาละครับ ได้มากก็เอามาปล่อยมันสิถือปลาอย่างเนี้ย มันใส่ไว้เป็นเท่าไหร่ว่าหาเส้นเคิงครับหาเส้นเคิงใส่ไว้นี่ เป็นแบบ อ่ามองตอนสั้นๆครับจากนี้ตัดไปหั่น สิได้ปลา ปีงบ่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับ ดักไว้ หากิน ปลาสะลองเบิ่งครับ สิถือปลาหยังเนี่ย นี่ครับ สั้นๆครับเนี่ย แค่นี้ ประมาณ สิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรเต็มที่ความยาวมัน โอ้โห ปูดปลาเข็งตัวใหญ่ครับพี่น้องปลาเข็งมา ถือปลาเข็งเลยพี่น้อง ยกขึ้นมาหันเห็นเลย ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็งก็มีครับพี่น้อง นี่ ปลาเข็ง โอ้ แห้งแห้ง โอ้โห ดินยงผุนก็มีครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะดึงไปจังสี่ ใช้วิธีการดึงมังเสียวครับ นี่ครับ อุ่นปลาตะเพียนก็มี นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ปลา ผล เห็นปลาผมบ่ โอ้เดี๋ยวปิ้งอยู่ดอกพี่น้องปลาตะเพียนก็มี ใช้วิธีการดึงมาจังสี่มันเลิก ลากมาจังสี่ซะก่อนครับ นี่ ลากมาจังสี่ เดี๋ยวก็จัง เดี๋ยวจังกู้แล้วจังมาปลดน้ำกันครับว่ามีปลาอย่างเนี้ย เดี๋ยวผมสิไปกู้มาตั้งไกลๆครับพี่น้อง เทียบเลยครับเทียบเทียบเทียบเลย ส่วนใหญ่เป็นปลา ปลานี่ครับผม ปลาตะเพียนครับผม ปลาตะเพียนหรือว่าปลาปาก นี่ครับผม ตะเพียนทั้งนั้น โอ้พันดีแท้วะ เป็นปลาตะเพียนครับผม โอ้หลุดหลุดไปเนี่ยได้มาหันตัวหนึ่ง ตัวหลุดก็มีบัดที่นี่พี่น้อง หลุดอ่ะมันหลุดมันกันตัวใหญ่หลุดไปซ้ำคือหลุดมันนี่นี่พี่น้อง สามสี่ห้าตัวหลุดหลุดไปตัวหนึ่ง สิหลอดบนละพี่น้องตามันคือยังแตกเบิด อ้าวนี่ครับ ในปลา ไอ้เขาเอิ้นว่าปลาตะเพียนปลาปาก นี่ครับผมพี่น้อง ซ้ำสิกินนะครับ เป็นปลา ปลาตะเพียนตะเพียนหรือว่าปลาปากปลาขาวเขานี่แหละครับผม นี่ ตัวหนึ่งอ่ะหลุดไปครับตัวใหญ่ ถือเข่าหัวตัวใหญ่เทื่อมันมันเป็นม่อง ม่องที ม่องทีมันก็สีหลุด ห่างๆก็จึงจังสีถือครับ ตำค่าตะหัวมันหลุดเลย ผมไม่ได้จับเอา นี่ครับ ตอนนี้ตัวหนึ่งซ้ำนี่ก็พอกินนะครับนี่ตัวนี้อยู่นี่ หลุดลง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวปลดเอาก่อน โอ้ย มีตะไมเนาะบาดนี้ นี่ครับผม ใส่สวยใส่สวยตัวใหญ่อยู่ โอ้ตัวหันตัวหนึ่งใหญ่ รุดไปเสยครับมันอันนี้ มันเข่ามันเข่าหัวมันนะดิ้นออกทางเก่า นี่ครับผม ดีแค่ โอ้เกือบปลาเข็ง เข็งกับชุดตัวใหญ่แต่ว่า เข็งนะ ปลาเข็งตัวที่ได้ครับ นี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งปลา สี่ห้าตัว นี่จิกถือปลาขาวนี่ตัวใหญ่น้ำเดียวกันแล้วมัน หลุดออกไปก่อน ไม่ได้จับไปครับ ว่ามันค่าอันนี้ ครับพี่น้องมื้อนี้หากินแบบบ้านๆกะ มาเดี๋ยวครับใส่ ใส่ม่องตอนสั่น อยู่สระให้เบิ่งครับพี่น้องมีพี่น้องเพิ่นอยากเห็นว่าใส่ม่องอยู่สระสิเป็นจังไดครับ ก็ถือปลาปากครับปลาปากหรือว่าปลา ตะเพียนเฮานี่แหละครับปลาตะเพียนปลาขาว เพราะว่า ปลาแนวอื่นก็สิต่ำอยู่ครับปลานิลไปยังก็สิบ่ถือเพราะว่า มองมัน มองมันบ่ได้ห่างครับมันเข้าแต่ตะหัวครับบางอัน ตัวหนึงก็ใหญ่อยู่เข้าหัวแล้วมันดิ้นมันหลุด <laughs> แต่ว่าหัวนี่แบบ หัวนี่แตกเบิดข้างหนึ่งตาเตอหลุดเบิด ครับพอได้กินครับผมได้สี่ห้าตัวปลาเข็งน้ำตัวหนึ่ง แต่มื้อนี้มาหากินหลังบ้านต้องเบิ่งครับว่ามันสิมีปลาหยังถือ ก็ มันก็สิมีหลายปลาดอกครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่ามองมันนี่มองมัน มองมันบ่ได้ ห่างมันก็สิถือปลาแนวนี้แหละครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผมก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับเดี๋ยวหากินง่ายๆเลาะนี้ก่อน เดี๋ยวพี่น้องอยาก เบิ่งแบบ หาใส่เบ็ดหาหยังก็สิจัดให้อยู่ครับผม ครับ มันเทื่อมันก็ <laughs> มีเวลาบ่พอครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเวลาหาเนื้อหาหยังก็เดี๋ยวสิ จัดให้เบิ่งคือเก่าครับผมพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ